สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันนะฮะเช่นเคย วันนี้วันที่สองของสัปดาห์นะฮะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกย้อนมาตั้งแต่ยุโรปนะฮะไปสหรัฐไปย่านเอเชียขึ้นกันหมดของเราปรากฏว่าลงไปสิบเอ็ดจุดนะฮะไม่ได้มีปัจจัยลบข่าวร้ายอะไรแต่ว่านักลงทุนรายย่อยตอนนี้เนี่ยติดเครื่อง
ครับ
ขายอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาขายอย่างเดียว
ขายทำไมอ่ะ
ก็คงกลัวความสูงอ่ะ
เหรอ
ตลาดหุ้นสหรัฐดาวดาวโจนส์ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะฮะ ก็สร้างจุดสูงสุดใหม่ภาษาภาษาไทยเนี่ยเขาเรียก on time high ก็คือว่าสูงสุดตั้งแต่มีการก่อตั้งตลาดมาของของสหรัฐนะครับทำลายสถิติทุกวันสูงสุดทุกวันของอะไรแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะยังไม่ต้องหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม จุดไม่ต้องไปพูดถึงนะ
อืม
เมื่อปีต้นปีสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดไม่ต้องพูดถึงอ่ะไอ้ หนึ่งพันหกร้อย ที่เราเห็นกันหยิบๆเนี่ยนะ
อืม
เพราะสหรัฐปรับฐานแล้วปรับฐานตามเวลาเขาขึ้นเราไม่ขึ้นตาม <laughs> เรายังตามต้อยอยู่ก็เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็ยังบวกนะฮะทองนี่กลับไปที่เก่าทำท่าจะกลับไปที่เก่า นะฮะจะกลับไป หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะฮะตอนนี้
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญอยู่
อืม
ทำท่าจะกลับไปที่เก่าวันนี้ก็คงลงนะฮะก็โชคดีที่ว่าไม่ใช่โชคดีมันจังหวะที่ตอนนี้ดอลลาร์เราบาทเราอ่อนมากจะสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์แล้ว
อืม แล้ว
เออไม่งั้นนะคุณไม่ได้เห็นหน้าผมแล้วคุณโสพล
แล้วคุณมีอะไร
ผมไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว
คุณมีบาทหรือคุณมีดอลลาร์มากกว่า ฮะ
ไอ้บาทก็น้อยดอลลาร์อย่าไปพูดถึงเลยมันไม่ถึงขั้นจะไปสะสมดอลลาร์หรอก
อื ม
อืมนะนะก็ ทองวันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตรวจสอบนะฮะลงไปน่าจะหลายร้อยบาทเหมือนกันที่ขยับขึ้นมานะฮะ
เออ อืม
นะแต่ดีว่าถ้าถ้าเกิดว่าไอ้บาทมันแข็งไว้ด้วยนะโอ้โหตายเลยทองตอนนี้ทองนะฮะส่วน
อ่า บาทแข็งก็ลำบากสิบาทแข็งก็ส่งออกสินค้าลำบากนะ
ครับก็ดูดิว่าส่งออกเนี่ยบาทจะสามสิบสามแล้วนะฮะ
อ่า
จะได้ไม่ได้
สามสามก็ยิ่งดีสิเพราะว่า
ก็ออกมันได้สิแต่ว่าจะได้หรือเปล่าตัวเลขจะได้หรือเปล่าส่งออกไง คือบาทเนี่ยอ่อนปกติแล้วเนี่ยการส่งออกจะต้องเหมือนสินค้าถูกลงอ่ะ
อืมใช่
นะมันน่าจะไปได้ดีแต่ว่า ถึงสินค้าถูกลงแล้ว
ถาม
ดูที่ยังจะขายได้อยู่เปล่า
ถามว่าใครจะมาซื้อ
อืมนั่น
เศรษฐกิจตอนนี้ก็แย่ยุโรปก็แย่
ครับ โอ้แย่หมดเลย
อเมริกาก็แย่
เรื่องเรื่อง
จีนก็ยังมีปัญหาเมื่อวานนี้คุณสีจิ้นผิงก็ยังมาบอกเลยว่าอย่าไปคิดว่าจีนนี่ จะอยู่ในอาการที่เจ็บป่วยและจะเรื้อรัง
ครับ
เขามีมาตรการจะกระตุ้นเยอะแยะทั้งการใช้จ่ายในต่างประเทศแล้วก็ ทั้งในประเทศเขาเองนะเราพยายามจะไปหาธุรกิจต่างประเทศด้วย แล้วด้วยการแลกคือคือใช้เงินหยวนนะซื้อขายกับเงินท้องถิ่นของแต่ละประเทศ
ครับ
เรานี่เงินบาทนี่เราน่าใช้บาทกับหยวนนะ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 
<laughs> ส่วนใหญ่เราเราไม่ใช้บาทเราใช้หยวนอย่างเดียวเลย
หยวนเนี่ยหยวนนะ
เออในประเทศไทยนี่อะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้องนะฮะ
อ่า
มันหยวนอย่างเดียวอะไรที่มันดีๆนะไม่ค่อยหยวนกับเขาหรอก
อ่าใช่
<laughs>
คือหยวนเนี่ยหยวนแบบประเภทเกียเซียหรือว่า
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ซูเอีย
อ่า
อ่าแล้วก็อะไร
เรื่องดีๆไม่ค่อยหยวน
อืม
เรื่องร้ายๆเนี่ยแหมหยวนกันง่ายเหลือเกินนะฮะเอาอย่างพูดง่ายๆถอดถอนเนี่ยทำท่าจะหยวนกันไหม
เออใช่ โอ้ถอดถอนอย่าไปหวังสิ
อ่าถ้าก็นี่ไงเนี่ยเรื่องของหยวนเนี่ยมันถึงมันหยวนกันง่ายๆแบบนี้ไง
ไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว คุณฝันหวานไม่มีทางหรอกคุณจะมาคุณจะมาหวังว่าจะถอดถอนง่ายๆไม่มีทางหรอกมันไม่ถอดกระโปรงถอดกางเกง
มันไม่ควรจะหยวนกันนะ อืม
เพราะว่าคุณต้องใช้คนอื่นถอด
อ๋อเออใช่ฮะ
คุณไม่ถอดเองถ้าคุณถอดเองคุณง่ายสิ
มันมัน มันมันมันถอดตำแหน่งเลยนะ
อ่า
เออมัน
อย่างเช่นว่าอย่างเช่นอ่าถอดเสื้อผ้าสลัดคุณคุณไม่ต้องใช้มือเองได้เลย
ถ้าถอดเสื้อผ้าเนี่ยมันง่าย อืม เออบางทีก็ให้มันปลดซิปอะไรแล้วก็
เออ
เท้าเท้าสลัดเดี๋ยวก็ออกไป
คุณไม่ต้องทำท่าถีบงั้นเดี๋ยวก็โดนโต๊ะพัง
อ่าหรือหรืออ่าหรือไม่ก็อะไรรู้ป่ะง่ายๆนะฮะถ้าเราหุ่นดีหน่อย
อ่า อืม
อ่า
อย่างเช่น
ก็ผู้ผู้ชายเนี่ยหุ่นดีเนี่ยอาจจะมีคนถอดให้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะเป็นผู้ถอดให้เขา
คนที่มีพุงเนี่ยถอดง่ายสุดแล้วเพราะว่าคุณไม่ไม่ติดอะไรเลยคุณพรวดเดียวนะ
<laughs>
อันนี้ก็คือการถอดถอนยิ่งในสนชไม่จะถอดถอนสมศักดิ์ถอดถอนนิคมนะร้อยสามสองเสียงนะ
ครับ
ยากเย็นแสนเข็ญถ้าถอดยิ่งลักษณ์ยิ่งถ้าถอดยิ่งลักษณ์ยิ่งยากใหญ่ไม่มีทางหรอกเพราะว่า
อืม เฮ้ย เฮ้ยเขาจะไม่เอาแล้วเขาจะไอ้นั่นแล้วเขาจะเลื่อนเลื่อนไปก่อนแล้วฮะ
หนึ่งเขาจะเลื่อนไปก่อนแล้วก็สุดท้ายก็จะเลื่อนไปเรื่อยจะไปลงถึงแม้จะมีผู้หญิงจะไม่เป็นไส้เลื่อนนะแต่จะเลื่อนไปเรื่อยนั่นแหละ
ฮะ ฮะ โอ้โห
แล้วยิ่ง มันเป็นเงื่อนไขหนึ่งถึงบอกเป็นเงื่อนไขหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าจะไม่มีทางเอาผิดพวกนี้ได้หรอกเพราะจะเลื่อนไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วผลสุดท้ายถ้าจนตัวจริงก็จะจะปล่อยให้หนีไป
ฮะ
นี่
ผมนี่อะไรรู้ป่ะอยากเป็นคนไม่ดีอะ ดูมัน <laughs> มันจะถูกลงโทษเนี่ยนะมันช้าเหลือเกินนะ
ก็กฎหมาย
ไอ้ทางกฎหมายเนี่ยช้าเนี่ยเนี่ยผมว่าไอ้โทษทางเวรกรรมเนี่ยนะยังเห็นตายไปหลายคนแล้วนี่
ก็ก็ เอางี้ จะบอกให้ฟังว่าในใน
<laughs>
ในอังกฤษกับในในอเมริกาหรือในประเทศที่เขาเจริญแล้วนะไม่มีปปชหรอก คือผิดกฎหมายปุ๊บก็ตำรวจ หรือ
ดำเนิน
เอฟ บี ไอ
ฮะ
หรืออย่างมากอย่างอเมริกาเขาจะใช้ระบบเอ่อ Special Prosecutor ก็คืออัยการพิเศษ หรือ ตั้งมาลูกขุนใหญ่เลยขั้นลูกขุนใหญ่เลยว่าตอนนั้นไม่ต้องมีปปช แล้วดองคดีไว้ตั้งสามสี่หมื่นคดี
อืม
ปล่อยให้หมดอายุความบ้างแล้วแต่คดีไหนสำคัญ
ไม่ พูดง่ายๆไม่ต้องมีหน่วยงานใหม่ไม่ต้องมีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วเอา
มันไม่ต้องเลยกฎหมายธรรมดาเพียงแต่ตำรวจบ้านเราไม่ค่อยได้เรื่องในกระบวนการยุติธรรมของเราต้นน้ำกลางน้ำมันห่วยแตกมันไม่ได้เรื่อง
อ่า อืมอืม
ไม่ทำหน้าที่มันอาชญากรเต็มบ้านเต็มเมืองทุกวันนี้ไงในสภาก็โจรโจรเป็นส่วนมากอะตอนนี้
ครับ
แล้วตอนนี้
ปัญหาตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นนะมันอยู่ตรงนั้นนะ
มันถึงไปไหนไม่รอดไงกระบวนการยุติธรรมของเรามันห่วยแตกไงใช่ไหม
อืม มันถูกตัดตอนหมดนะ
เออ
อ่า คือถ้าถ้าผ่านตำรวจไปได้นะฮะสมมติว่าตำรวจเนี่ยผ่านไม่ได้ก็ยังไปอัยการได้นะตัดตอนที่อัยการได้
แล้วบางทีก็ไปไกลกว่านั้นด้วยซ้ำไป
อ่า แต่แต่แต่ว่าส่วนใหญ่จะมาตรงนี้
อ่าแล้วก็นี่แหละ
อ่าส่วนส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้
แล้วยิ่งมามาตอนนี้มาโอ้ยคุณเทียนฉายกิรนันท์ประธานสปชบอกว่าเราจะมียูโทเปียเราจะมีอะไรนะอ่า เขาเรียกอะไรนะ อะไรสมาสมาอะไรนะเดี๋ยวเขาเรียกอะไรภาษาภาษาหรูมากเลยคุณอสุนันท์ผมเชื่อว่าคุณคงไม่รู้เรื่องอ่ะภาษาพวกนี้นะ
นะ ฮะ
ผมก็ไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกัน
โอ้ยผมผมก็เจ้าภาษาอยู่
ฮะ
อ่าเจ้าเจ้าเจ้าอุดมคติอยู่เหมือนกัน
คือเรารู้แต่ เออ
อ่าแต่ผมเจอนักอุดมคติเนี่ยเยอะ
เออ
อ่าแต่ว่าไอ้เจอที่นักปฏิบัติทางอุดมคติเนี่ยมันน้อยมาก
เดี๋ยวผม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 จะเห็นภาษา
อ่าสรรหาสรรหาฮะ
ภาษาภาษาหรูมากเลยนะผม
อ่าเดี๋ยว
สมาอะไรสักอย่างหนึ่งอะสมาสมาเหมือนแค่สมาเออสัมมันอะไร
สมานฉันท์เหมือนคล้ายๆเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เออคือดูแล้วภาษาหรูมากเลยแต่โจรแต่บ้านแต่เมืองนะ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวคุณเทียนฉาย
อย่าอย่าไป อย่าไปคิดมากทีอย่าไปใช้ภาษาอะไรตรงๆอ่ะง่ายๆอ่า
นะ นี่ไง คุณเทียนฉายฝันว่าจะมีรัฐธรรมนูญยูโทเปียยูโทเปียเป็นเพลโตคิดคนเดียวไปแล้ว กี่พันปีนู่นตอนนี้เขาจะมีอะไรวะเดี๋ยวเขาบอกอ่า ลดความเหลื่อมล้ำทุกด้านขจัดทุนสามาน
โอ้โห
ปราบโกงคนดีเต็มสภา
ไอ้นี่มันเหมือน
คุณฉายคุณเทียนฉายฝันไปคนเดียวเลย
เหมือนเหมือนเหมือนนี่นี่นี่เหมือนอะไรรู้ป่ะพูดนี่เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนกลุ่มพันธมิตรน่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าแนวคิดเนี่ยก็อย่างนี้แหละ
พันธมิตรก็ มันมีรูปธรรมมากกว่านี้เยอะแต่ว่าอันนี้เนี่ยว่าบอกสังคมยูโทเปียเนี่ยคุณเนี่ยอะไร
อืม
ภาษีอ่านเหรอ
อืม
สองไทยเรียกภาษีอ่านใช่ไหม
อื ม
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็อ่านทั้งนั้นไง
อืม
อ่านทั้งนั้นตอนนี้เจอทั้งเงินเฟ้อเงินฝืด
อืม
อ่านหมดเลย
อืม
ฮะ เขาเลยสมาพันธ์สมานฉันท์เรื่องอะไรสักอย่างในภาษาภาษาผมฟังแล้วรู้กินไข่ดาวไม่ได้เลยเมื่อเช้านี้
มา เออ ฮะ
เออ
เพราะเพราะเอิญเนี่ยนะฮะไอ้ข่าวตอนนั้นยังผมยังไม่เห็นนะเห็นผมอ่านทะลุโปร่งมาแล้ว
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรทำเนี่ยนะนอนไม่ได้ก็จะมานั่งอ่านนี่แหละข่าวพวกนี้
นี่นี่ คือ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 ผมจะอ่านให้ฟังหน่อยนะขอขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดหนึ่งถ้าคุณจะไปแมะหักหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ อ่าเขาบอกว่า เรื่องวิสัยทัศน์ พิวัตรไทย ภาพฝันอนาคตไทยในยี่สิบปีข้างหน้าปีหน้ายังไม่รู้เลยอนาคตไทยเป็นยังไงมายี่สิบปีข้างหน้า
เดี๋ยวจะขออะไรวิอะไรนะอะไรคำเมื่อกี้เนี่ยวิสัยทัศน์อะไรยี่สิบปีเนี่ยอะไรนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณมีปัญหาแล้ว แค่นี้คุณมีปัญหาแล้ว
เออเขาคำทำไมต้องไปใช้คำอะไรที่มัน โอ้โหมาเอาตรงๆง่ายๆไม่ได้
เดี๋ยวนี้คุณจะมีคำว่าอภิรัฐมนตรีนะนะบอกนี่เขาบอกว่า
อ่า
วิสัยทัศน์พิวัตรไทย
เออโอ้โห
ภาพฝัน
วิสัยทัศน์ที่วัดไทยอ่ะอ่า
อนาคตไทยในยี่สิบปีข้างหน้า
อืม
ผมก็บอกว่ายี่สิบปีข้างหน้าก็ฝันอยู่นั่นแหละมันไม่ไปไหนเพราะไม่มีความจริงหรอกวันนายเทียนฉายอธิบายว่าในเรื่องภาพรวมความเหลื่อมล้ำจะเน้นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจการศึกษาและทรัพยากรโดยความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจเช่นนโยบายการคลังการเก็บภาษีรวมถึงภาษีใหม่ที่จะสร้างให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นมามากเช่นภาษีมรดก
อืม
การปฏิรูปภาษีที่มีอยู่แล้วการปรับปรุงกฎหมายการค้าเพื่อลดการผูกขาดการขจัดกลไกให้เกษตรกรและแรงงานมีอำนาจต่อรองการปฏิรูปประกันภัยและระบบสวัสดิการสังคมขั้นพื้นฐานที่ทั่วถึงและแหล่งทุนของผู้มีรายได้น้อย ปะโทเขาบอกว่านี่นะการค้าเพื่อลดการผูกขาด
อืม <laughs>
คุณฟังแล้วโอ
โอ้โห
้
คือ
คุณเทียนฉาย
คือ ผมดีใจมากนะตอนนั้นเป็นนักข่าวก็ยังเป็นนักข่าวอยู่นะเขาออกกฎหมายพรบป้องกันการผูกขาดของกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม
เออเออเออ
อ่า ก็ออกมาเนี่ยเราก็เป็นนักข่าวก็ดีใจมากนะปรากฏว่าตั้งแต่กฎหมายนี้มาเนี่ยไอ้การค้าของเราเนี่ยมันจะไปผูกขาดผูกขาดมากขึ้นไม่ว่าทางภาคเกษตรไม่ว่าทางโอ้ทั้งคมนาคมคือยักษ์ใหญ่เนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็ เงินต่อเงินแล้วก็ใช้พลังตัวเองเนี่ยไม่ให้คนอื่นมาสู้อ่ะ
อืม
ฮะมันก็จะเป็นคือจริงๆเนี่ย ธุรกิจมันมากมายไปหมดแต่เบื้องหลังเนี่ยนะฮะเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันผูกอยู่กับคนไม่ไม่กี่ตระกูล
อืม
ในอดีตนะเมื่อสี่ห้าสิบปีที่แล้วมันจะเรียกเขาเรียกอะไรนะธนาคารใช่ไหมกลุ่มธนาคารเนี่ยตระกูลธนาคารเนี่ยเป็นตระกูลผูกขาด
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะฮะตระกูลการค้าเนี่ยเป็นตระกูลที่ผูกขาดแล้ว
คุณไปดูที่คุณไปดูตอนนี้สิพวก hyper hyper store superstore ทั้งหลายแหละ
ฮะฮะ
แล้วก็มินิมาร์ททั้งหลายแหละ
นั่นละ
คุณจะไปดูการกำจัดการผูกขาดได้ยังไงอาจารย์เทียนฉายอยู่ในมหาวิทยาลัยนานกันไปหรือเปล่า อยู่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยนานกันไปไหม
ไม่ไม่แกอุดมคติไง
อ่านหนังสือยูโทเปียอ่านหนังสือของของแพลโตบอก Platonic love ความรักแบบแพลโตวันนี้ท้องแต่บ้านในเมืองพ่อมีลูกมีพ่อตอนนี้แต่บ้านในเมืองทำแท้งก็เยอะแยะเด็กอายุสิบห้าสิบหกปีมีผัวไปหมดเลย
เออมามาอุดมก็ อุดม ก็ มันมันมัน ไม่แก
นี่ไม่ Platonic love ที่อาจารย์ฝันแล้ว
แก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 อยู่ในห้องไงอยู่ในห้องอ่าหนังสือในห้องไงเพราะเออไม่ได้ไปสัมผัสกับ
เออ
ไอ้
คือเราคือเรา
ปัญหาข้อเท็จจริง
คือเราเราอ่านเอาสนุกสนุกได้นะผมว่าคนที่จะเป็นสมาชิกสสปชเนี่ยบอกว่า
คือ คือคือไม่งั้นเนี่ยมันอะไรรู้ป่ะเขาเรียกว่าประเภทแบบเท้ามันจะลอยนะคุณโสพล
บอก บอกอาจารย์กูไม่กลับอาจารย์อาจารย์
ไม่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 สัมผัส
อาจารย์ตอนแรกตอนที่อาจารย์เป็นอธิการจุฬานี่อาจารย์ไปดูเรื่องการเก็บ อะไรรายได้จากสยามสแควร์กันมันเป็นธรรมหรือเปล่านะ <laughs> ฮะ
ไปลึกไป
เอาแค่จัดการปัญหาทรัพย์สินจุฬาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยอาจารย์ไปดูบ้างป่ะ
มัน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 ลึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ ฮะแต่ว่าที่ผมปิ้งเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นคุณธีระชัย โอ้โห
โอ้โหซัด
สุดยอด
อืม
เอาเรื่องนี้ดีกว่าไหมอย่าพูดเรื่องยูโทเปียเลย
นะฮะ
มันฟังแล้วมันไม่ไหวมันมันมันห่าง
ก็ก็ก็
บอกอย่าฝันยี่สิบปีข้างหน้าเอา
มัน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 ทางทางสิทธิทางการค้าทางเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ มาดูเรื่องไอ้ปตทด้วยนะเออนี่นี่
เอานี่ดีกว่าเรื่องเรื่องเรื่องนี้เลยเรื่องธีระชัยนี่ดีกว่า
เอาเอาเอาเรื่องปตทเนี่ยเอาให้เอาเอาเป็นเอาเรื่องแรกเลยนะฮะปตทเอาให้มันแบบว่านะอย่าเหลื่อมล้ำนะ
มันกว่าเยอะ นี่เออ ไม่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 ปตทไปเรื่องปิยสวัสดิ์
เออ เออป่าเปล่าเนี่ยในปตทนะฮะให้อาจารย์นั่นเนี่ยแกมาดูด้วยว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยมันมันมันผูกขาดหรือเปล่ามันเหลื่อมล้ำหรือเปล่า
เออ อืม บอก วิสัยทัศน์พิวัตรไทยยี่สิบเดือนหน้ายี่สิบเดือนข้างหน้ายังไม่รู้เลยประเทศไทยเป็นยังไงเลยประตูอาจารย์
เออยี่ <laughs>
ฝันหวานกันไปป่ะทุกวันต้องไปต้องไปเขกเขาอาจารย์นะหรือหยิกหยิกหยิกก้นเลยหยิกแก้ม
แก อ่า คือคือการอย่างเงี้ยคุณจะปล่อยให้ให้บรรดาแกไม่ไม่แกนนำเสื้อแดงเขาพูดไป
ให้พวกนักวิชาการโน่น
เขาจะ
เสื้อดำเสื้อแดงเขายังฉลาดพอที่ไม่พูดเรื่องแบบนี้เลย
เออแต่อ่าใช่
เขาหากินวันต่อวันอยู่แล้ว
แต่ก็พูดจะแบบนี้นะแต่พวกเพ้อฝันอะไรแล้วก็ไอ้คนที่รู้ทันก็ฟังว่ามันพูดไปได้ยังไงนะฮะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันเอามาเรื่องนั้นนะ
เออเอางี้ เอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องเรื่องคุณธีระชัยดีกว่ามีเนื้อหนังมังสามากกว่าเยอะเป็นความเป็นจริงสะท้อนเห็นชัดเจน เป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดดีกว่าเยอะเลย
ก็ก็ก็อายุก็ใกล้เคียงกันก็บวกลบกันสักปีสองปีนะ
ใคร
ธีระชัยกับปิยสวัสดิ์
อ่าใช่
อ่าอ่า
ปิยสวัสดิ์ตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดปีเกิดเก้าหกเท่าไหร่เก้าหกอ่ะ
เก้าหกห้าหกหกสิบเอ็ด
รุ่นเดียวคุณอ่ะรุ่นเดียวคุณป่ะ
รุ่นหลังรุ่นหลัง
เหรอ
หลังนิดหน่อย
เก้าหกนะหลังคุณอีกเหรอ
หลังสิ
เหรอ
อ่า
อ๋อ
โอ้ยผมอยากจะเป็น ผมอยากจะเป็นรุ่นน้องเขาอะ
อ่ะ คือ คุณธีระชัยภูวนาถนรานุบาลเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะในรัฐบาลสาวยิ่งลักษณ์
ครับ
ก่อนหน้านู้นเป็นผู้จัดการตลาดทรัพย์ใช่ไหมเอ้ยกลต
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขาธิการกลต
กลต
อ่าก่อนที่จะมาเป็นก็เป็นผู้ช่วย ผู้ว่า
การแบงก์ชาติ
แบงก์ชาติ
และเขาเป็นนักบัญชีโดยอาชีพ
ครับ
ฉะนั้นมีความละเอียดอ่อนด้านตัวเลขมากแล้วก็ละเอียดอ่อนถี่ถ้วนทั้งด้านกฎหมายและก็การบัญชี นี่คือเครดิตเขานะก่อนหน้านั้นอาจจะจุดยืนอาจจะถูกสงสัยโดยว่าเป็น
เอาถูกสงสัยในกรณีข้อขายหุ้นของอ่าให้เทมาเซกของ
อ่า อ่า เออเออ
ชิน
อ่า
ชินคอป
จุดยืนช่วงนั้นก็เข้าใจว่าการเมืองเอื้อหนุนให้เข้ามาเป็นเลขา กลต แล้วก็ไปปีเป็นคุยกับอะไรนะกิติรัตน์ใช่ไหม
อ๋อไม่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 ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่าเพราะว่าทางคือทางตลาดทรัพย์กับกลตเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เพราะว่ากลตเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์เนี่ย
ไม่เท่าไหร่อ่ะ อืม อืม
คุมเป็นผู้กำกับคุมตลาดหุ้นอ่า
ออกคุมตลาดหุ้น อ๋ออ่ะทีนี้ แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็สวมวิญญาณนักบัญชีผู้ตรวจสอบ แล้วก็ ผีความรักชาติเข้าสิง
อืม
นะ นะจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ก็
ก็ดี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 คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ
ใช่ ก็มาในเขียนในข้อความ Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน เขาบอกมีคนขอให้ผมขยายความว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าการแก้ไขพรบปิโตรเลียมที่เกิดขึ้นในปี สองห้าห้าศูนย์ เป็นการดำเนินการเพื่อช่วยให้บริษัทหนึ่งสมมติชื่อ พี โอ ให้พ้นผิด ผลจะเป็นอย่างไร ผลก็เป็นความอาญาสิครับ นะ
อืม
ทั้งรัฐมนตรีพลังงานและข้าราชการกระทรวงพลังงานที่ชงเรื่องเสนอจะมีความผิดทางอาญานะ มีเพื่อนผมที่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในช่วงภายหลังการปฏิวัติรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้าเล่าให้ฟังว่า ในปี สองห้าห้าศูนย์ มีบุคคลกลุ่มหนึ่งในแวดวงพลังงานได้ขอนัดสมาชิกสนชหลายคนเพื่อเลี้ยงอาหารพูดคุยล็อบบี้ให้ช่วยสนับสนุนการแก้ไขพรบปิโตรเลียมดังกล่าวพวกเขาชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อพยายามแสดงความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขกฎหมายนี้อ้างว่าเพื่อประโยชน์ของประเทศ
อื
กลุ่มเพื่อนของผมเขาเห็นว่าคนที่มาล็อบบี้ดังกล่าวมีคนระดับรัฐมนตรีที่น่าเชื่อถือและคงมีความรู้สึกจริงๆเพราะบุคคลนี้เคยทำงานราชการทางด้านพลังงานมานานจนเรียนจบมหาวิทยาลัยชั้นนำในอังกฤษทีเดียว กลุ่มเพื่อนผมจึงให้การสนับสนุน
เปิด เปิดทางเปิดโอกาสให้เข้ามาคุย
อ่า
อ่ายอมคุยด้วยอ่ะ
อ่ากลุ่มเพื่อนผมจึงให้การสนับสนุนแก้แก้ไขกฎหมายดังกล่าวโดยอาศัยเชื่อมั่นในตัวบุคคลเป็นสำคัญเพราะเขาไม่ได้เจาะลึกเบื้องหลังการเสนอกฎหมายดังกล่าว เมื่อเร็วๆนี้ผมได้แจ้งข้อมูลให้เขาทราบว่ามีคนนำตารางที่สรุปพื้นที่สำรวจของบริษัทหนึ่งสมมติชื่อ วงเล็บ พี โอ นะระหว่างปี สองห้าศูนย์จนถึงปี สองห้าหก มาให้ผมดูข้อมูลดังกล่าวแสดงว่าบริษัทดังกล่าวน่าจะถือพื้นที่ในปี สองห้าสี่เก้า อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้า ตารางกิโลเมตรหรือไม่ ต่อมามาในปี สองห้าศูนย์ ก่อนหน้าสัมปทานรอบที่ ยี่สิบ เพิ่มเป็น สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรหรือไม่
ได้มาอีกหมื่นกว่า
อ่าถ้าข้อมูลถูกต้องก็จะแสดงให้ว่าบริษัทนี้ถือพื้นที่เกินกว่า สองหมื่น ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นเพดานที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วก่อนหน้าจะมีการแก้ไขกฎหมาย
อืม
และพื้นที่ดังกล่าวคำนวณตามสัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทสมมติชื่อ พี โอ ในแปลงสำรวจแต่ละแปลงด้วยไม่ใช่เอาพื้นที่ทั้งหมดของแต่ละแปลงที่รวมอยู่ของผู้ถือหุ้นอื่นถ้าข้อมูลนี้เป็นจริงเท่ากับว่าการแก้ไขพรบปิโตรเลียมเพื่อให้บริษัทนี้สมมติชื่อ พี โอ พ้นผิดหรือนั่นเองหรือไม่
อ่าคือมันที่ที่ทำ การครอบครอง
อ่า
สัมปทาน
อ่า
สำรวจเนี่ยมันเกินกฎหมายที่กำหนดเกินสองหมื่น
อ่า ทีนี้ ทีนี้ในปีพอภายหลังสัมปทานรอบ
อ่า
ยี่สิบ นะ
อ่า
ที่ปี สองห้าศูนย์ นี่แหละมีการให้สัมปทานบริษัทสมมติชื่อ พี โอ นี่แหละ เพิ่มขึ้นเอียบแต่ไม่เต็มหน่วย พื้นที่ สำรวจบานตะไทยขึ้นไปเป็น หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ตารางกิโลเมตรหรือไม่
อืม
นี่
ต้องไปหาบริษัทนี้มันจะถ้าพูดกันไม่สมมุตินะ
อืม
มันคงเห็นภาพชัดนะ
เออ
ว่าอ้าวถ้าบริษัทอ่า
มาก็คือคือได้จนเพลินไปเลยล่ะได้จนเพลินไปเลยฮะอ่า
อ่า อ่า ได้แล้วได้อีกนะอ่าคือคือถ้าเห็นชื่อปุ๊บเดี๋ยวมันจะรู้อ๋อเขาเรียกว่า
อ่า ได้ได้จนเพลินอ่ะได้จนเพลิน
เขาเรียก connection เนี่ยนะมันอะไรทางไหนมาทางไหนเนี่ยให้รู้ชื่อบริษัทเนี่ยเป็นเป็นช่องเป็นฉากได้เลย
เออเออ เออ เออทีนี้ก็บอกว่า เออ ทีนี้ บอกว่า และปีสองห้าหนึ่งยังแบ่งขึ้นไปใน หกหมื่นเจ็ดพัน นะเมื่อได้ฟังข้อมูลนี้เพื่อนผมตกใจมากคาดไม่ถึงว่าเขาตกเป็นเครื่องมือช่วยผ่านกฎหมายนี้
อืม
เรื่องนี้หากเป็นจริงก็จะเข้าขั้นปล้นชาติกลางวันแสกๆเลวร้ายกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบาย
อืม
โปรดคอยติดตามตอนต่อไปนะครับนี่
อืมเอาละผม
ผมขอเพิ่มเติมก็บอกว่าเนื่องจากคนตั้งปฏิบัติการที่ผู้สำรวจรายอื่นถือพื้นที่มากที่เสียหายตรงไหนก็คือเอางี้ หลังจากบริษัทนี้ขึ้นไปแล้วปุ้มตูมตูมปุ้มนี่แหละ ได้จนเพลินไปเลยแน่นะตัว พี ได้จนเพลินไปเลย
ครับ
เออ
เดี๋ยวก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่าแกบอกมีตอนต่อไปตอนแรกก็สนุกแล้วนะ
อืม แต่ที่จริงมันมีมากกว่านี้เยอะแยะนะ
อ่า ก็เดี๋ยวเขาคงจะ ไหนๆแกก็จับมาเรื่องนี้นะตอนนี้แกต้องบอกว่าชีวิตก่อนหน้าเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะฮะไปยังไงไม่รู้แหละจะไปทางไหนมาแล้วแต่แต่ชีวิตของนี้คุณธีระชัยภูวนาถนฤบาลกำลังเดินมาเป็น
เออ เออ ถูกทางแล้ว
ถูกทางแล้วเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วนะเกิดนะไม่เกิดมาเนี่ยก็ใช้ได้ใช้
เดี๋ยวนะ จะจะเป็นวีรบุรุษละ ใช่
ทดแทนบุญคุณแผ่นดินแล้ว
ใช่ใช่
ฮะ
คือคนนี้ ช่วงแรกๆอาจจะเดินมาเล็กหน่อยแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นตัวตัวเองแล้วไม่มีตำแหน่งอะไรแล้ว
โอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะอ่าจะเป๊ะ อ่า อ่ายึด
เขาเป็นผู้ที่ พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเพื่อบ้านเมือง
บรรลุแล้วตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้บรรลุแล้วจากสู่เห็นธรรมแล้วอ่ามามาสู่เส้นทางชีวิตที่ควรจะเป็นแล้ว
เอ อแต่ แต่พวกที่เคยมีอำนาจมาแล้วก็ยังทำความชั่วให้บ้านเมืองมาตลอด
ครับ
นะแล้วก็ยังไม่ยอมเลิกชั่วฉะนั้นกรณีเช่นนี้นะ คุณธีชัยได้กระชากหน้ากากคนบางคนออกมาแล้ว
เออคุณคุณ ต้องไปถามหมอหมุยถ้าพูดถึงช่วยต้องอ้างอิงหน่อย
ยุคชั่ว ยุคชั่วหม่อมอุ๋ยบอกเป็นรองนายกบอกยุคทั่วที่ทำให้ข้าวเจ๊งตั้งจะเป็นล้านล้านเลยหนึ่งล้านล้าน
อ่า อ่าเป็นละอ่าเป็นละล้านอ่า
ในยุคชั่ว เป็นสุดยอดความชั่วร้ายในแผ่นดินก็คือคุณวิชามหาคุณที่พูดไว้คำนี้ออกมา
ครับ
คือยุคชั่ว
โอ้โห
และสุดยอดความชั่วร้ายคือยุคชั่วเนี่ยมันกินเวลาประมาณสิบกว่าปีแต่สุดยอดความชั่วร้ายแผ่นดินคือกินเวลาสองสามปีเองนะช่วงที่นโยบายข้าวนี่แหละ
เยอะมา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 ปลายไอ้นี่นะฮะคือมันชั่วมาตลอดนะถ้า
ข้าวเรื่องข้าวอย่างเดียว อ่า
ในในความหมายนะฮะคือของคุณโสภณมันชั่วมาตลอดแต่ที่มาหักมุมชั่วนะ
อืม อภิมหาชั่ว
ให้สองสามปีหลังนะ
อภิมหาชั่ว
อ่า อ้าวเปลี่ยนบรรยากาศไปดูหุ้นนิดนะครับยังไม่เปิดนะฮะใกล้ๆเปิดแล้ว
อืม
ก็คาดว่าวันนี้น่าจะแกว่งตัวในช่วงแคบๆนะฮะแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศกลับมาซื้อแต่เราในเมื่อวานนี้ตัวปตทนะ โดนทุบลงไปในสิบกว่าบาท ก็เลยดึงให้ดัชนีเนี่ย ไปตามไปเลยนะแล้วในระนาดตามลงไปสิบเอ็ดจุดนะฮะ แต่ว่าหุ้นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ยังล่อกันอยู่เซลลิ่งกันเป็นว่าเล่น
อืม
ลุยตะหลุดไป ตัวใหญ่
อืม
เล่นยาก นะเพราะตัวใหญ่ต้องรอนักลงทุนต่างประเทศนะฮะส่วนเรื่องนั้นนะคุณโสพลก็คงไม่ตามแล้วมั้งผม
ไหน
ธนาคารออมสินเนี่ย
อ๋อ
อืมโอ้โหเมื่อคืนนี้ไม่นั่งตอบจดหมายเนี่ยนะเรื่องเกี่ยวกับธนาคารออมสินนี่ยาวเหยียดเลย
คุณไม่พูดถึงหุ้นเดือดร้อนทำไม คุณไม่หุ้นเขาไม่หุ้นบาทเดียวเขาเดี๋ยวมันเจ๊งมันเจ๊งมันทำอะไรเขาก็เข้าเงินภาษีคุณไปช่วยอุ้มเองไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวนี้ก็มีคำศัพท์ใหม่นะเรื่องการเงินการธนาคารพวกนี้นะบอก too big too big to fail ใหญ่เกินกว่าที่ปล่อยให้ล้มได้ฉะนั้นคุณสุนันท์เอ๋ยใจเย็นๆออมสินคือ too big to fail ใหญ่เกินกว่าที่ปล่อยให้เจ๊งได้เหมือนกับกรุงไทยก็
เหมือนมามัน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 
ออมออเงิน แบงก์ของรัฐทุกแห่งเนี่ย too big to fail
มันมีคำอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะนะสมัยก่อนเนี่ยจำได้โอ้เป็นสถาบันการเงินเนี่ยเหมือนกับว่าระดับชาติเลยนะเหมือนของชาติเลยไม่มีใครไปกล้าแตะต้องและไม่มีวันล้มเดี๋ยวนี้กลับมาเจ้าของนั้นนะปิ่นจักรพาสเอกธนกิจอ่ะ
อืม อืม โอ้กลับมาเลยเขาคดีหมดอายุความ
เออ กลับมาแล้ว
คดีหมดอายุความแล้วสบายแล้วมาเดินเลยเอ้ยเลื่อยเหยท้าทายกฎหมายไทยเลยกฎหมายไทยทำอะไรได้ล่ะอ่าผมหนีผมหนีหนีคดีไปอยู่ตั้งแต่ยี่สิบปีใช่ไหม
อ่าอ่า เออ เออ
หนีคดียี่สิบปีอยู่อังกฤษสบายๆนะ มีนักการเมืองไทยทั้งหลายแหล่พวกโจรพวกขี้โกงทั้งหลายแหล่ก็ไปเฮฮาปาร์ตี้อยู่ที่นั่นตอนนี้คดีหมดอายุความแล้วกลับมา
ก็ไอ้พันกว่าล้าน
ชูคอ ยืดคอสบายสบาย
พันสองพันล้านที่เก็บไปก็สบายเอามาใช้เนี่ยชาตินี้ก็ไม่หมดอ่า
สบาย สบายสบายไม่มีคดีติดตัว
อ่า เนี่ยเนี่ยถึงบอกว่าไอ้ too big to fail คุณเนี่ยนะ
ยกเว้น เอ่อ
ผมเจอแล้วเอกธนกิจเนี่ยตอนช่วง
ยกเว้น กฎแห่งกรรม
อืม
หรือ กฎโป้ง
อืม
ฮะ
ไม่มีนะไม่มี
อ่ากฎไกกฎไกไม่กฎโป้งเนี่ยกฎไก
อ่า ไม่มีอ่า
ใช่ไหม คือคือเขาล้างเขาเขาเขาเช็คบัญชีเขาเคลียร์บัญชีกันในภาษาเองเขาก็เลย
ก็ อ๋อ
ไม่ต้องกฎหมายหรอกกฎไกดีกว่ามันกว่าเยอะบอกฮะ
อืม อืม ก็ก็ไอ้นั่นก็บัญชีก็เรียกว่าเก็บไป แค่ง่ายง่ายๆเก็บไป
เออ
ให้กินไปทั้งเม็ดสองเม็ดพอ <laughs> อ้าวกลับมาเรื่องธนาคารออมสินนะฮะ
อืม
ก็ยังมีกระแสอยู่เนี่ยแล้วเขาบอกว่า คุณช่วยนั่นหน่อยไหมแก้ง่ายๆนะ รางวัลที่หนึ่งสิบล้านเนี่ยนะในออกทุกงวดเนี่ยสามรางวัลนะสิบล้านคุณไม่ต้องออกสิบล้านหรอกคุณออกแค่แตกย่อยขึ้นมานะเป็นรางวัลละห้าแสนหรือสองแสนเนี่ย
เอาสามเอาล้านเนี่ยล้านสิบรางวัลสามสิบรางวัลนี่
คนที่ คน เออ
เราล้านสิบรางวัลดีกว่า
เอาเนี่ยห้าแสนได้เท่าไหร่ ห้าแสนก็หกสิบรางวัลนะ
อืม
ทำไมไม่เอาอย่างนั้นนะ
อืม
ฮะคนจะได้เออมันมีโอกาสถูกมากแล้วคุณไม่ต้องโกงไว้กระจุกทีคุณโกงแค่สามคุณโกงแค่สามรางวัลสมมุติว่าถ้ามีนะคุณล็อกแค่สามรางวัลเนี่ยคุณล่อไปเลยนะสามสิบล้านโอ้โห
ก็ใช่สิ
เออเนี่ย
มันก็จะรวยเร็วได้ไง
แต่ถ้า
เขาออกทุกอะไร
ทุกวันที่สิบหกของเดือน
เดือนละครั้งใช่ไหม
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
โอ้
ธกสก็เหมือนกันนะจะมีมีปัญหาเนี่ยนะมีความคลุมเครือความไม่แน่ใจ
เอ้ของผมที่หายไปไม่ไม่รู้มีตัวเลขมันซ้ำกับพวกรางวัลที่หนึ่งพวกนี้มันก็เปล่านะ
โอ้ยมันไปไปตรวจสอบย้อนหลังได้ไม่มีปัญหา นะคุณต้องไปจำไปเหมือนแจ้งความบัตรประชาชนหายนะนะคุณจะไปทำบัตรใหม่ไม่ได้
แต่มันจำปีไม่ได้แล้วอ่ะ
เออมาเขาเขาตรวจสอบได้ตรวจสอบได้นะอย่างอย่างแบงค์เนี่ยคุณมีเงินฝากไว้สิบล้านแล้วคุณลืมไปสิบปีเนี่ย
มันนานแล้วอ่ะ เหรอ
นะเขาไม่ติดต่อคุณนะคุณก็ไม่ติดต่อเขาว่าคุณจำไม่ได้แล้ววันหนึ่งคุณนึกได้เนี่ยคุณก็ไปนั่นแบงค์เขาก็ตรวจสอบให้คุณได้ว่าเออ
อ่า เออพรุ่งนี้ผมไปหาแบงค์เลยสักแบงค์ดีกว่าผมผมลืมว่าผมฝากไว้ห้าสิบล้านเมื่อสักนานมาแล้วให้เขาค้นหาได้ไหม
เออ ได้ได้ได้นะเขาค้นให้คุณเนี่ยแต่ว่ามันจะมีหรือเปล่า
ถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอ
ไม่เจอก็แสดงว่าคุณคุณจำผิด
ผมว่าความจำผมไม่ดีก็ได้ไหม
ก็นั่นไงเด็คุณจะจำไอ้สิ่งที่มีไอ้สิ่งที่มีเนี่ยคุณไม่บอกนะคุณจำไม่ได้ไอ้สิ่งไม่มีคุณจำว่ามี เช่นเช่นกิ๊กเนี่ยคุณบอกว่าไม่มีแต่ว่าเงินเนี่ยนะคุณบอกว่ามีแต่คุณไม่มี
เออ เออ อ๋อ
<laughs> มันจำผิดกัน
อ๋อ
อ่า
แล้วผมควรทำไงดี
<laughs> ไปเช็คประสาท
ฮะ
<laughs> ไปเช็คสมอง
แน่ใจเหรอ
หรือหรือไม่ก็อะไรรู้ป่ะฮะให้ของจริงก็คือสะสมเงินให้มันมีมันจะได้มีจริง
มันจะมีปัญญาเลยอายุขนาดนี้แล้วปะโถเอ้ย
ไม่แน่เราเผื่อมีลูกฟุกนะ
คือ ไม่ไม่มีโอกาสได้โกงเลยจะไปโกงไปรวยได้ไง
เออไม่อาจจะ
สมัยที่เขาโกงนะที่รวยแล้วโกง
มันมันมันเขาอาจจะมีคนเห็นเหม็นขี้หน้าเขาจ้องคุณอยู่ตอนนี้
ไม่
ร้อยหนึ่งพอไหมวะ
เขาแกล้งกันนะแกล้งผมมาไอ้โสพลมันไอ้โสพล
เอ อแกล้งแกล้งเอาเออมา
มันมัน
เอามา
กวนมานะเรื่อง
โยนไปใส่เล่นเล่นน่ะ
เรื่องมันมาเอาบัญชีเบิร์นมาสิ
เออ
ใส่บัญชีมาสักร้อยล้านนะแล้วก็แล้วไม่ใช่ประจานมาแล้วแกล้งมาเลยบอกมันรับเงินเข้ามาตั้งร้อยล้านนี่นะเออ
เอออยู่ไหมอยู่ไหม เออ
ถ้าถ้า
ถ้ายังไงบอกบอกจะให้ตกใจหัวใจวายตายนะบอกล่วงหน้าสักวันหนึ่งอ่ะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีคนแกล้งผมทำงั้นทำไงดี
ฮะ ผมว่ามันก็ทำให้เราสับสนเหมือนกันนะนะอ่า
คุณช่วยกระ
ให้เปล่าให้ให้มาก่อน
กระตุกกระตุกกระตุกกับผมตื่นนอนหน่อยได้ไหมฝันที่ฝัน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 ของอาจารย์เทียนฉายป่ะ
มามา เปล่า
ฮะ
ให้มาก่อน ให้มาก่อนค่อยว่ากันอย่างอื่นแค่ทีหลังจะให้มันมาก่อน
ที่จริงนะ ที่จริงพวกนักการเมืองที่หลายหลายที่นะบอกจะแกล้งโสพลนะเฮ้ยเอาเงินใส่บัญชีมาสักห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ยให้มันมีมลทินไปเลยเปล่า
เออ อืมลองลองดู
เออ มันรับเงินเข้ามาตั้งห้า
นะเออแล้วเราค่อยแก้ทีหลังให้มาก่อน
เสียชื่อดิโถ่แล้ว
ให้มาก่อนนะ
แล้วเราจะไปคืนใครก็ได้เหรอก็เราไม่รู้นี่
เออให้มาก่อนมีทางใช้เยอะ จะใช้ส่วนตัวหรือใช้ส่วนรวมได้ทั้งนั้นตลาดทุนนะฮะแต่ดัชนีก็ดิดตัวกลับนะฮะมานิดหน่อย สองจุดแปดสี่ จุดนะฮะ มูลค่าการซื้อขายยังยังไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวผมดูดูตัวใหญ่ๆเนี่ยเมื่อวานนี้แหมปตทเนี่ยดึงลงเลยนะฮะตอนนี้ปตทดิดกลับมาบวกมาสามบาท
อืม อืม
นอกนั้นก็จะเป็นหุ้นอะไรนะครับโอ้โหพักนี้ตัวเล็กตัวน้อยหุ้นปั่นหุ้นอะไรเนี่ยนะมันซึ่งเฮ้ยมันเล่นกันซึ่งซึ่งหน้าเลยเดี๋ยวนี้นะปั่นเนี่ย
จริงป่ะ
เห็นเห็นกันจ่าๆอย่างเงี้ยเออไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เหรอ เอา คุณคุณดูหน่อยที่บางกอกไฮเวย์ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
บี เอ ใช่ไหมน่าจะตกสำรวจไปแล้ว
ฮะ
น่าจะตกสำรวจต้องไปค้นในอะไรไม่ไม่ติดไม่ติดอันดับ
เพราะว่าเป็นหุ้นเป็นเป็นหุ้นเดียวที่เข้าตลาดแล้วก็ ไม่ขึ้นเลยอ่ะจากราคาที่เขา ไอ พี โอ ยี่สิบห้าบาทอ่ะไม่ขึ้นเลยเป็น
สาบสูญไปแล้วสาบสูญไปแล้วสาบสูญไปแล้ว
ฮะ ที่หาได้ไหมหาได้ไหม
ได้หาได้หาได้เดี๋ยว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 กลับมาหาให้นะฮะช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ครับ
เราหาหน่อยไหม ครับ